มาลูกนั่งลงดีๆลูก มาวันนี้แม่มีตังค์ซื้อกุ้งให้ลูกๆกินนี่เห็นไหม กินคนละสามตัวก็พอนะลูกเนาะวันนี้ วันนี้กุ้งตัวใหญ่มากนี่ ได้กินอิ่มหนำสำราญมื้อนี้ กินคนละสามตัวก็พอ นี่ คุณแม่พัดส่งเงินมาให้ แม่ก็มีตังค์ซื้อกุ้งมาเลี้ยงเด็กๆ นานแล้วลูกไม่ได้กินจุ้งเลย นี่นั่งรอกันสลอนสแลนพี่น้องเอ้ย เป็นตาหรือตนซาด <laughs> ป้าก็นั่งรอจั่งซี้ล่ะจ้า คันเพิ่นของเพิ่นชอบเพิ่นก็สินั่งรอกันจั่งซี้พี่น้อง นี่จ้าเพิ่นได้กินแล้วเพิ่นก็สิม่วนกันเด้บัดทีนี้ นี่เพิ่นก็กินบ่หลายกันดอกจ้ะ คนละสองโตสามโตจั่งซี้เพิ่นก็พากันอิ่มแล้ว มื้อนี้ก็โตใหญ่จ้ะโตใหญ่มากเลยซื้อกุ้ง อ่า แม่ไปตลาดมาเนาะจ้ะเนาะ ซื้อกุ้งมาให้น้องๆกิโลหนึ่ง โลหนึ่งนี่ก็กินได้หลายมื้ออยู่จ้ะ ได้หลายมื้ออยู่เพราะว่ามันหลายโต น้องๆก็สิกินกันคนเทื่อละสองโตหรือสามโตจั่งซี้ก็พากันอิ่มแล้วล่ะจ้ะ นี่ก็สิมานั่งรอท่ากันหน้าสลอนจั่งซี้จ้ะ สามสี่คนเพิ่นนี่ นอกนั้นเพิ่นก็บ่มาสนใจดอก เอ่อ ต้องเอาไปถวายคาปากจ้ะ เห็นแต่พี่อ้วน พี่อ้วนนี่สิบ่กินกุ้งเด้อจ้ะ พี่อ้วนบ่กินกุ้งบ่มักกุ้งจ้ะ เอาไปยัดใส่ปากพี่ พี่อ้วนก็บ่กินจ้ะ พี่อ้วนคือสิบ่มักเรื่องกุ้งเรื่องหยัง นี่เด้อ ก็ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณแม่พัดหลายๆจ้ะ ส่งเงินมาให้เด็กๆได้ซื้ออาหารการกิน บ่อึดบ่อยากเนาะค่ะเนาะ แม่พัดใจดีมีเมตตาจ้า ให้เงินเดือนน้องๆบ้านเจ็ดช่อได้ซื้ออาหารการกิน ซื้อกุ้งซื้อปลามากินจ้า นี่น้องก็บ่ได้อดเด้อจ้าเด้อ อีแม่ก็พอได้กินกับลูกๆไปนำจ้า ก็บ่กล้ากินหลาย ย้านลูกๆกินบ่อิ่มจ้า นี่ มักหลายแฮ่งแต่โชกี้กับชิงคิงจ้า แฮ่งแต่มักแฮง โชกี้นี่กินจนอิ่มเลยเด้ จั่งค่อยสิเซา พวกเพื่อนๆกินโตสองโตเขาก็อิ่มกันแล้วจ้า แต่โชกี้นี่บ่แม่นเด้จ้า โชกี้นี่กินมากมายเลย มักแฮงหลายเรื่องกุ้งนี่จ้า อีแม่ก็ขอกราบขอบพระคุณแม่พัดเนาะจ้าเนาะ ที่เมตตาส่งเงินมาให้น้องทุกเดือน อีแม่ก็ขอขอบพระคุณ ขออำนวยอวยพร ให้ครอบครัวของแม่พัด มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังปรารถนา ขอให้กิจการราบรื่นเจริญรุ่งเรือง เป็นผู้ให้แล้วก็ขอให้ได้รับกลับคืนมา เป็นพันเท่าหมื่นเท่าทวีคูณเด้อจ้า